อีกครั้งด้วยนะครับ อยู่กับใน map เบสบอลนะครับวันนี้ ใน map เบสบอลวันนี้เราจะมาเล่นเบสบอลนั่นแหละ เบสบอลก็คือเบสบอลนะครับ เราจะมาเล่นเบสบอลกันวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ไปเริ่มกันเลย ผมว่าจะฆ่าอะไรสักคนก็บุญแล้วแหละ ตูสับกากกากตูตับกากจุงเบย ตูน่าจะออกด่วนเลย ถ้ามาในเตียงกดแล้วนะ ถ้ามาในกดจุดบอลด่วนเลยอะ อุ้ย ไม่ทัน จุดบอลไม่ทัน ไม่นะ หยุดบอลไม่ทันนะ <laughs> หยุดบอลไม่ทัน เราไปเล่นแบบอื่นกันนะฮะ เราไม่รู้จะเล่นแบบอะไรดี ไม่รู้ว่าจะเล่นแบบอะไรดีนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเลย เล่นแบบอะไรดีนะ แบบอะไรดีอะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอครัวยายหนิงอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
นี่กัน
ค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
จำลองการต่อสู้การ์ด
เมนูตามฤดูกาลเพราะว่าหน้านี้มะม่วงเยอะ
นี่ไง
จะเลยทำกินสักหน่อย
จำลองการ นี่ไงมี เราสามารถมีโค้ดใส่ได้ด้วยนะครับ โค้ดซันเฟดโอเวอร์โหลด แล้วก็สูตรปอนนะครับ คือซันเฟดโอเวอร์โหลดพี่กบเลี่ยนหลามทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ ก็ใส่ชื่อช่องเขาไปเลย ส่วนปอนก็คือปอนชื่อในเกมของพี่หลามนะครับ แต่ตอนนี้เราใส่ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้หมดโค้ดไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะบอกทำไมนะครับ เพราะยังไงก็ทำมันไม่ได้อยู่ดี นี่นะครับ กดไปเลยครับ กดให้มันพังไปซะ มันไม่เป็นไรหรอก นี่นะฮะ เก็บ นี่ เราก็ต้องมาตรงกบตรงนี้ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ กดตรงนี้กดเยอะๆ แล้วเราก็กดเนี่ย auto ได้ไหม auto ไม่ได้ อุ้ย เอ้ย ไม่มีอะไร
อย่างยาย
เราเป็นสายฟรีครับ เราไม่เติม เราไม่เน้นเติม เราเน้นเล่นนะ มีเดอะดิงเดอร์ฟรีไหมเนี่ย ไม่มีเดอะดิงเดอร์ฟรีเลย นึกว่าจะมีเดอะดิงเดอร์ฟรี ไม่มีเลยอะ เดี๋ยวหานะครับ ไว้ 1B ตายห่า
เกลือเพื่อชู
1B เก็บยังไม่ถึง 100 เลยจะเอาไป 1B
ชัดขึ้น
ผมขอผ่านครับ ไม่ใช่เกมผ่านนะครับ เกมพาสไม่ใช่หรอ ผมไม่ขอไม่อยู่แต่ผมขอผ่านกันแล้วกัน
ชอบไม่หวานก็ใส่ จริงๆแล้วตอนเขานึ่งก็ต้องเอาอันนี้ไปใส่
โอ้โห ต้องใช้กี่กบวะเนี่ย
เอาไปคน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 ให้มันกลิ่นเล็กน้อยค่ะ
อ้าว
จริงๆแล้วเขาต้องเอาไปใส่ก้นหม้อ หรือคนไปกับข้าว
แล้วคุณเราต้องเอาไปขายเหรอกบอะ ต้องไปขายตรงไหนอะ
คุณยายไม่มีความสามารถขนาดนั้นค่ะ ทุกวันนี้
ต้องเอาไปขายเหรอ
แต่เกรดไม่เหมือนกัน
ได้ตังค์20มันน้อยจัง
ชิมก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะมาหากันต่อเลยนะฮะ แต่นี่มีพี่กบด้วยนี่พี่กบไม่เหมือนพี่กบของจริงเลย พี่กบของจริงมีพี่กบเลี้ยงหลานอยู่ข้าง
หวานนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ อยากหวานก็ได้ อยากเปรี้ยวก็ได้ อยากเป็นแม่เสือสาวยังได้เลย
ๆโอ้ยซื้อไม่ได้ ตังค์ไม่พอ อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วไปก่อนเลยไปแล้ว เราต้องเก็บอีก30นะฮะ ภารกิจวันนี้คือไปโลก2ให้ได้ ไปดีไหมนะ ไม่ไปดีกว่า